สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกันนะครับกับรายการคนรักพระเครื่องทั่วไทยนะครับ พระบ้านทั่วไทยนะครับ อี พี ที่เก้าสิบสองนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มี <coughs> เก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับ หลวงพ่อปานเลี่ยมกรอบเก่ามาแบบนี้เลยครับพี่นะ ด้านหลังเนี่ยเป็นผ้าจีวรนะครับนะ เป็นผ้าจีวรติดมาแบบนี้เลยนะครับ อุดผงนะครับ นี่อุดผงนะครับนะ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้เดิมๆเลยนะครับนะ นี่ได้มาเดิมๆเก่าๆเลยครับพี่นะ นี่ครับบ้านๆนะครับพี่นะครับ นี่ยันชัดเจนยันนูนๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงครับ นี่ ด้านหลังเป็นจีวรนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ <coughs> องค์ต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับ เก่ามากเลยครับพี่ๆนะครับ นี่รูปหล่อพิมพ์นิยมเก่าๆเลยครับพี่นะฮะเก่าๆแบบนี้เลยครับ พิมพ์นิยมนะครับ มีคราบดินไทยนะครับนะฮะมีคราบดินไทยนะครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์นิยมสวยมากครับ เนื้อขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับพี่นะครับ สวยมากครับ มีดินไทยเกาะเลยครับ แบบนี้นะครับ พี่ๆเนี่ยครับ สวยๆนะครับนะ เนื้อสวยด้วยนะครับ นี่นะครับ มีเดือยช่อนะฮะตะไบมีรอยตะไบเก่าๆนะครับ เนื้อเขียวอมเหลืองเลยนะครับพี่นะครับ องค์นี้นะครับ เอาไปแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ ต่อมาครับ องค์ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ปั๊มซ้ำใหญ่นะครับ ปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เจ้าของเดิมเขาปิดทองมานะครับ ปิดทองเก่ามาเลยนะครับอ่าเจ้าของเดิมปิดทองเก่ามานะครับ พี่ๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะครับนี่เดี๋ยวทำไมมันฝ้าวะพี่เดี๋ยวนะ อยู่ดีๆก็ฝ้า <coughs> เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องนิดนึงนะนี่ครับนี่ทำไมมันฝ้าวะพี่ ปกติมันจะไม่ฝ้านะ เนี่ยขึ้นฝ้าเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะพี่ เนี่ยครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะดูครับ นี่ครับสวยๆนะครับอันนี้เป็นปู่ทวดปั๊มซ้ำใหญ่นะครับพี่นะครับ นี่ปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆนะปิดทองเก่ามาแบบนี้เลยครับ อ่านี่ครับปู่ทวดนะครับเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับปู่ทวดเก้าร้อยนะครับ ต่อมาครับเป็น อ่า อันนี้เป็น พระปิดตากุวัดพนมลอกนะครับพี่ๆนะครับปิดตาพนมลอกนะครับ หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับองค์นี้มีน้ำทองสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ นะหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับเป็นปิดตาวัดพนมลอกนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับที่เพิ่งแตกกุไปนะครับนะองค์นี้ครับเอาไป หนึ่งพัน บาทครับปิดตาพนมลอก หนึ่งพัน นะครับ องค์ต่อมานะครับหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะครับ นี่ครับจมูกโด่งนะฮะองค์นี้ครับสวยมากครับพี่นะครับ นี่ครับ นี่สวยๆเลยหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะครับ <coughs> เป็นเนื้ออันปาก้านะครับพี่ๆเนื้ออันปาก้านะครับ ปีสองหนึ่งนะครับพี่ๆนะปีสองหนึ่ง สวยๆเลยพี่ๆนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับนี่เงียงนี้นะครับนะ นี่ครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท ต่อมาหลวงพ่อฉุยนะครับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับพี่ๆเก่ามากครับ นี่เหรียญหลวงพ่อฉุยข้างกระบอกนะครับ นี่ห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะพี่ๆนะองค์นี้ครับหลวงพ่อฉุยนะครับ เก่าๆบ้านๆก็ไหลทองยังสวยอยู่เลยครับพี่นะเอาเก้าร้อยบาทครับหลวงพ่อฉุย นะฮะ ต่อมาครับหลวงปู่ขาวครับหลวงปู่ขาวปีสองสี่หกเก้าครับพี่ นี่หลวงปู่ขาวนะครับ นี่กล้องมันดูฝ้าๆยังไงไม่รู้นะ นี่ครับหลวงปู่ขาวครับหลวงปู่ขาว เป็นข้างกระบอกนะครับเป็นข้างอัดกระบอกนะครับ นี่หลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะครับพี่นะองค์นี้ครับเอาไปเก้าร้อยบาทครับพี่ นะครับต่อมาครับเป็นเหรียญ จักรเพชรวัดดอนนะครับเหรียญจักรเพชรวัดดอนนะครับ นี่เหรียญจักรเพชรนะครับสวยๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับเอาแปดร้อยบาทครับเหรียญจักรเพชรวัดดอนนะครับ นี่เป็นเหรียญพรหมสี่หน้านะครับเขาเรียกเหรียญจักรเพชรนะครับ เนื้อฝาบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญพระปฏิมากรนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ เหรียญพระปฏิมากรเหรียญข้างกระบอกนะครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับนะ <coughs> นี่ครับองค์นี้นะครับ เอาเก้าร้อยบาทครับเหรียญปฏิมากรนะครับ ต่อมาปู่ทวดนะครับปู่ทวด นี่ครับ โอ้โหคราบดินเบ้าเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ นี่ปู่ทวดนะครับ เป็นเตารีดปีศูนย์ห้านะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีศูนย์ห้านะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับพี่นะเป็นเนื้อนวะนะครับ นี่ครับปู่ทวดเนื้อนวะนะครับองค์นี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ <coughs> ต่อมาครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะครับ นี่มีรอยจานนะครับ นี่ครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะครับ มีรอยจานนะครับ เนื้อฝาบาทนะครับพี่ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับองค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญจิกโกหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับ ปีสิบสองนะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ สวยมากนะครับเหรียญจิกโกหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนะมีรอยจานคำว่ามีแบบนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งเป็นยันอุนะครับพี่ เจ้าของเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะครับ สวยนะฮะเป็นกระไหลทองนะครับพี่ๆนะครับ นี่หลวงปู่โต๊ะนะครับเอาเก้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นพระกิ่งเฉลิมพลนะครับเนื้อนวะนะครับ นี่ <coughs> เป็นกิ่งแต่งนะฮะ เป็นพระกิ่งแต่งเฉลิมพลนะครับพี่ๆนะฮะ นี่สวยๆเลยครับพี่นะครับนี่ตอกด้านล่างว่าเฉลิมพลนะครับ เนื้อนวะนะครับปลุกเสกปีศูนย์ห้านะครับ นี่ครับ พิธีเดียวกันกับเตารีดปีศูนย์ห้าเลยนะครับ เป็นพระกิ่งเฉลิมพลนะครับเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเนื้อนวะนะครับ ต่อมานะครับพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินเก่ามากเลยพี่นะครับนี่ เป็นพิมพ์ขี้ตาหล่อโบราณเก่ามากเลยครับพี่นะครับ นี่ มีตะเข็บนะครับ พิมพ์ขี้ตาหล่อโบราณเก่ามากองค์นี้ครับพี่ นี่ครับองค์นี้นะครับพี่นะเอาไป เอาไปแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาท ต่อมาองค์นี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพระญาติบล็อกเสี้ยนตองนะครับ หรือว่าบล็อกสายฝนบล็อกเสี้ยนตองเนี่ยนะครับ นี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะครับ เก่ามากเลยครับพี่นะครับ ปีสองสี่หกเก้านะครับ ด้านหลังจะเป็นเสี้ยนสายฝนแบบนี้นะครับ นี่ฮะมีเสี้ยนสายฝนแบบนี้นะครับ เอาเก้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกั่นเก้าร้อยนะครับ ต่อมารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์บีนะครับ พิมพ์บีมือรองนั่งแบบนี้นะครับ สวยๆมีดินไทยด้วยนะครับพี่ๆนะครับ เนื้อเก่ามากนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่ามากเลยนะครับพี่ๆนะฮะ ด้านล่างก็ เป็นช่อแบบนี้นะครับ นี่ครับเอา หนึ่งพัน บาทครับองค์นี้ หนึ่งพัน นะครับ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญ อ่าปีสองศูนย์นะครับสองห้าสองศูนย์นะครับบล็อกวงเดือนนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างพระประจำ สำนักสงฆ์บ้านไทยนราธิวาสนะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะฮะเหรียญนี้นะฮะเกจิภาคใต้ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบมาปลุกเสกเพียบเลยนะครับพี่ นะครับเอาห้าร้อยบาทนะฮะเอาห้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะฮะบล็อกวงเดือนนะฮะบล็อกวงเดือน เดิมๆเลยนะพี่นะฮะบล็อกวงเดือนเนี่ยครับเห็นไหม นะครับ นี่สวยๆนะจมูกโด่งมากครับองค์นี้ครับ เดิมๆเลยนะครับพี่นะเดิมๆเลยบ้านๆเดิมๆนี่ครับเส้นเสากาดคมๆเลยนะฮะ ปู่ทวดวัดช้างให้เดิมๆเลยพี่ๆ นี่ฮะเดิมๆนะฮะเอานี้เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านไหลจุดนะครับปีศูนย์ อ่าปีสองสี่เก้าเจ็ดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับนี่เป็นจุดที่ไหลแบบนี้นะครับ รุ่นแรกเนื้อว่านนะครับพิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับ นี่เนื้อว่านนะฮะพิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับ เก่าๆเลยครับพี่ๆ นะครับเก่าๆเลยครับ นี่ครับเอาเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยนะครับ ต่อมาครับพระนางพญาเข่าตรงนะครับองค์นี้สวยแชมป์เลยครับพี่นะสวยแชมป์เลยนะครับ นี่นะครับไปเอาไปประกวดได้เลยครับพี่องค์นี้ครับเม็ดแร่มวลสารนี่สวยๆนะครับ นี่ครับจะมีเส้นขอบแบบนี้นะครับนะเป็นรอยฝนแบบนี้นะรอยปาดด้วยตอกนะครับ เนี่ยจะดูได้นะครับในผงสุพรรณเลยนะผงสุพรรณก็ดูแบบนี้นะครับ นี่ครับองค์นี้นางพญาเอา หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาท ต่อมาครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่นะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนื้อสวยมากครับพี่องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ อ่าพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นี่สวยๆเลยพี่ๆ นะครับนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับองค์นี้ครับ เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นพระคงลำพูนนะครับพระคงลำพูนนะครับ นี่ครับเนื้อนี่ขึ้นเป็นปานแดงๆแบบนี้ครับเขาเรียกว่าแร่ดอกมะขามนะครับพี่ๆนะฮะแร่ดอกมะขามนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับนะธรรมชาติเดิมๆครับพี่นะพระเดิมๆเลย นี่ครับมีคราบลักยางไม้เก่าๆด้วยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับองค์นี้ครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท องค์ต่อมาเป็นวัดพับนะครับวัดพับนี่ครับ สวยๆเลยครับสวยๆเลยนะครับวัดพับนะครับ โอ้ยปวดคอ นะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่เนื้อมันๆเลยนะครับนะวัดพลับนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท ต่อมาองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อสงฆ์ <coughs> วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับหลวงปู่สงฆ์นะครับ มีโค้ดต่อตรงนี้ครับ สวยมากเลยพี่นะเหรียญนี้สวยมากนะครับ ปีศูนย์ห้าบล็อกกากนะเขาเรียกว่าบล็อกกากนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะ อ่านะครับ เส้นเหรียญนี่ทะยานเลยนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทครับหลวงปู่สงฆ์บล็อกกาก นี่ครับต่อมาเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับ นี่เป็นรูปหล่อปั๊มบ้านๆเลยนะครับ หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับ ปีศูนย์แปดนะครับ นะหรือว่าหลวงพ่อสว่างที่ว่า สร้างเหรียญปลอดภัยอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ หลวงพ่อสว่างกำแพงเพชรนะครับองค์นี้ครับนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับปางลีลานะครับ ปางลีลาปู่บุญหลังจานนะเป็นเนื้อดินนะครับพี่ <coughs> นี่มีคราบลักยางไม้เก่าๆเลยครับพี่ นะลักยางไม้เก่าๆเลยครับ นะฮะตามแข้งตามแขนอะไรเนี่ยตามองค์พระมีเส้นขีดนะพี่นะนี่เป็นขีดขีดแบบนี้นะ นี่ปางลีลานะครับพี่นะ เนื้อนี่โหอย่างกับผงสุพรรณนะพี่นะ นี่นะครับมีรอยจานนะครับเป็นรอยจาน นี่ครับรอยจานเก่าๆเลยครับ ตรงนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพระคงลำอ่านี่เป็นพระเปิมนะครับพระเปิมลำพูนนะครับ นี่ครับ <coughs> เห็นไหมครับมีปานแดงๆครับแร่ดอกมะขามแล้ว ตานี่คมชัดมากครับตรงนี้ครับ นะตาคมชัดนะครับ นี่ เส้นพระอาทิตย์คมชัดนะครับลึกเป็นเส้นเลยนะครับ นิ้วชัดมากครับนะ นี่พระเปิมนะอันนี้เขาเรียกพระเปิมลำพูนครับพี่ เป็นพระสกุลลำพูน นะครับนี่พระเปิมลำพูนครับ เนื้อเก่ามากครับ เนี่ยเนื้อเก่ามากครับ ตรงนี้ครับเอาเก้าร้อยบาทครับพระเปิม ต่อมาครับตรงนี้เป็นพระหลวงพ่อโตนะนะหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงกรุงเก่า เขาเรียกว่าเหรียญพระพุทธไตร อ่านะครับอ่าแล้วก็รัตนนายกอะไรเนี่ยครับนะเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับสวยมากเลยนะครับ นะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับมี พระโมคคัลลาแล้วก็พระสารีบุตรนะฮะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะฮะเป็นทรงของหลวงพ่อโตนะครับวัดพนัญเชิงนะครับ เก่าๆแบบนี้นะครับพี่นะเป็นเหรียญ กรุงเก่า นะครับแบบนี้ครับพี่เอาแปดร้อยบาทครับสวยมาก ต่อมาครับเป็นปิดตาหลวงปู่ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่ปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเก่ามากครับ เป็นปิดตาหลังยันนะครับนะสภาพใช้นะครับนะ นี่ช้ำๆหน่อยนะครับนะเอาเจ็ดร้อยบาทครับปิดตา ต่อมาครับหลวงปู่ทวดนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสเนื้อแดงนะครับเนื้อแดง นี่นะครับสวยๆนะครับ ปู่ทวดนะครับ วัดปราสาทนะครับพุทธคุณดีนะครับวัดปราสาทนี้พิธีใหญ่นะครับ นะครับ นี่ครับพระเกจิพระเถระปลุกเสกกันเพียบนะครับนะ นะครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาท ต่อมาครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับเป็นรุ่นเสือเพ่นปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ปีหนึ่งเจ็ดเสือเพ่นนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับพี่นะฮะ สวยมากครับ นี่หลังยันเป็นหลังยันตะกร้อนะครับพี่ พ่อสุดวัดกาหลงเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นอ่าเขาเรียกว่า คุดนะครับนะคุดหลวงพ่อเสงวัดบางนา เนี่ยจังหวัดปทุมธานีนะครับหลวงพ่อเสงวัดบางนาปีสองสองรุ่นแรกครับเป็นคุดรุ่นแรกครับ นี่พญาครุฑรุ่นแรกหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพ่อสดปากน้ำนะครับ โอ้โหตรงนี้สวยมากครับ หน้าตานี่ขึ้นเลยนะครับพี่นะหน้าตาติดชัดนะครับองค์นี้ครับ เส้นคมๆนะครับนะเส้นคมๆ องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาท นี่พ่อสดปากน้ำนะครับแปดร้อยบาทสวยนะครับองค์นี้สวยเลยครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญมหาลาภ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปีหนึ่งหกนะครับ นี่เหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับปีหนึ่งหกนะครับ นี่ ปีหนึ่งหกนะครับ หลังนี่เป็นเหรียญดอกบัวแบบนี้นะครับนะด้านหลังเป็นยันดอกบัวแบบนี้นะครับ สวยมากครับองค์นี้ครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นขุนแผนแขนอ่อนนะครับนะกู่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ นี่ นะครับเป็นขุนแผนเคลือบพิมพ์แขนอ่อนนะพี่ๆนะฮะ นี่พิมพ์แขนอ่อนนะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท องค์ต่อมาครับเป็น อ่านี้เป็นเขาเรียกว่าพระหลวงพ่อโตหรือเปล่าครับนะ นี่หลวงพ่อโตนะฮะบางกระทิงนะฮะมีแร่มวลสารนะครับเนื้อนี่อย่างกับ นางพญานะฮะนางเนื้อนี่คล้ายๆนางพญาเลยนะครับ นี่หลวงพ่อโตนะครับบางกระทิงนะครับ นี่ นี่ครับพ่อโตบางกระทิงนะครับองค์นี้ครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นปิดตาสามเหลี่ยมนะครับหลวงปู่ภู นะครับหลวงปู่ภูวัดอินทรามนะครับ นี่หลวงปู่ภูนะครับปิดตาหลวงปู่ภู ผสมเนื้อสมเด็จวัดระฆังนะครับรุ่นนี้นะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ <coughs> ต่อมาองค์นี้ครับเป็นนางพญานะครับ หลังจปลนะครับเนื้อหยกนะครับ นี่เป็นเนื้อหยกนะครับ นี่นะครับเนื้อหยกนางพญานะครับ หยกแกะสลักนะครับ สวยมากครับพี่นะครับด้านหลังเป็น แบบนี้นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับนะเอาเก้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อแช่มนะเหรียญกงจักรรุ่นแรกหลวงพ่อแช่มนะครับ พิมพ์สองหูนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับอันนี้นะครับ พ่อแช่มวัดตากล้อง นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะ สวยมากครับพี่นะครับ เอาเก้าร้อยบาทนะครับ องค์สุดท้ายครับพี่นะ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดท้ายน้ำนะครับ ปีสี่สองนะครับ หลวงพ่อเงินปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ นะครับ <coughs> ปลุกเสกถึงห้าวาระเลยนะครับ วาระที่สี่เนี่ยปลุกเสกที่วัดบางคลานนะครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ วาระที่ห้าปลุกเสกที่วัดท่าหลวงนะครับ หลวงปู่หมุนก็ปลุกเสกนะครับ พระรุ่นนี้ได้รับการอ่า อ่าเขาเรียกว่าหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับนะ นี่เขาเรียกเล่นเป็นหลวง หลวงปู่หมุนปลุกเสกแต่ว่าไม่ทันหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ ออกปีสี่สองนะครับ แต่เล่นกันนะครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ ตรงนี้ครับเอาเก้าร้อยบาทนะครับพี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะพี่นะ เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ทางไลน์เพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับ ก่อนจากกันนะครับวันนี้นะครับฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ